大家
大家
好พวกเราอันนี้อันนั้นเย่ค่ะ
好อันนี้ UnniUnnun
จากไม่รู้ว่าจะลงอันไหนก่อน แต่ว่าพี่เรียกร้องมาให้ดู เอ็ม วี ก็เลยจะพาพี่ยินดู เอ็ม วี ทั้งหมด และ performance ด้วยของ
ของ
Into
ถูกไหม
ทำให้ ถูก
Into One
อ๋อ
Into One
ผิดอีก
อย่างนี้ก่อนอะ
อ่า
yeah แล้วก็ one
โอเค
อืม น่าจะถูกแล้วแหละ
อืม
อืม
อันนี้มันเป็นเพลงแรกเลยใช่ไหม
ไป ใช่ เพลงแรกชื่อเพลง Into the Fire เหมือนเป็นเพลงที่ทำให้โอลิมปิกมั้งตอนนั้น อืม โอลิมปิกของญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้
อืม
เปลี่ยนสีผมเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นงานเปิดตัวเพลงนี้ เปิดตัวอัลบั้ม
อ๋อก็คือผมดำหมดจ้ะ
ใช่ บอกแล้วว่าน้องอยู่อ่ะ
ยอมเพื่อการนี้เท่านั้น
ใช่ น้องอยู่ผมสีนั้นแป๊บเดียวเอง
ต่อไปเป็นเพลง
เออ
The Storm Center
ยาอันนี้คือเป็นเพลง title แหละ ไม่ใช่เพลงที่มาจากแบบ การทำให้เอ่อโอลิมปิกแล้ว
คนอื่น
อืม ไปดู The Storm Center
อืม
เหมือนแบบดูหนังอะ สีภาพได้นะ
อืมเชิดเชิด องค์ประกอบ
อืม
หลับทิพย์หลับทิพย์
ชื่อไทยคือน้องตาพายุ
น้องตาพายุไอ้ตาพายุชื่อไทยว่าอะไรนะ
ตา น้องตาพายุ
ทรงเป้าแปลว่าพายุตาแปลว่าเหยียนแปลว่าป่าทรงเป้าเหยียน
น้องตาพายุ ขอภาษาไทยใหม่เลย
น้องตาพายุ
น้องแบบพี่น้องเหรอ
มา ไม่ใช่ ตาพายุตาพายุ
อ๋อ
อ๋อนี่เรียกเรียกน้องไปใช่ไหม
แล้วน้องคืออะไร
ใช่เธอบอกว่าน้องตาพายุ
เอ็นดูเอ็นดู พูดด้วยลงความเอ็น
ริคิ
อืมชอบเสื้อผ้า
อืม
มีผมจะน้อย
จีนฮิตมากทรงแบบเนี้ย มีปอยผมข้างหลัง
ช่วงมีช่วงหนึ่งที่ฮิตช่วง เดือนสองเดือนที่แล้วก็ฮิตนะมันเป็น wolf cut
อืม
อืม
มันมีช่วงหนึ่งเหมือนกัน
หมาจิ้งจอก
ที่
ใช่เหรอ
พี่บีทำอ่ะ
อืมเกาหลีก็ทำเยอะเหมือนกัน
ใช่ ช่วงนั้นแบบทรงผมพี่บีอ่ะ แล้วก็มีข้างหลังอ่ะ
เออเออ แต่ว่าเกาหลีเขาจะแบบ
ใช่ ไถ
ไถไถข้างๆอืม
อืม ใช่ทรงคล้ายๆกัน
ใช่
เขาวงกต
Yeah. Uh. Switching, switching，将我围绕的眼睛。My view, I feel，撕开周围的陷阱。你别给你我们的peace，哎，really 给你不舍得退，眼中是希望，团结的力量。别看的眼睛喷的沙，狂风的中心究竟是谁的精彩像是歌？怎样的风雨照
ไม่กี่เดือนที่แล้ว
พี่นิกกี้
不灭心中炙热。I say come on more,
ของเธอ หนึ่ง
let's get it. 加速的风暴，眼为的通道，future to
ชอบ
อืม
now。Oh get up, get up，拥有眼睛顶风暴，
น่าจะขวบละ
ตอนนี้ใช่ไหม
也要面带微笑，When facing clouds。别怕，别怕，也我们也彼此在身后，
เซจิน่ารักมาก
也要一起面对破风战斗。跟随的
เขาอุตส่าห์แต่งตัวให้เก่ง
แต่น้องยังน่ารักอยู่นะ
风暴，也和危险拥抱，脚踏惊涛。Oh get up, get up，别怕。
แต่หล่อนะ
Wait up, yeah, wait up, yeah, wait up, call me. Yeah. 啊，挑战呢，随感的派对，认输汉我们还不太会，手牵手，风雨中开派对，云中漫步就是 my way。信我个掌声我手里，哎，兄弟我 never feel lonely，哎，携手来动闻着游戏，哎哎哎哎。
แบบ ถึงเข่า อันนี้เป็นแบบ กาลาสีป่ะ
别看到兴奋的夏，狂放的 中心究竟是谁消失在
ใช่ The best scene เลยเนี่ย
ตื้อตื้อตื้อ
跳舞？怎样的障碍挡不住前方的
เขาร้องอย่าง
ไททานิก
路？
เออ
I think come on more, let's get it. 可速的风暴，眼为的通道，future to now。Get up,
ง่ว ง
get up，拥有眼睛顶风暴，也要面带微笑，When facing clouds。
มิกะ ทำไมมิกะแต่งแล้วไม่เหมื อนกาลาสีคนเดียว
别怕，别怕，也我们有彼此
อุ้ยเหมือนเนี้ยเหมือนป๊อปอาย
在身后，
อ่ะนิโมเหมือน
也要一起面对破风长走。
ไหมเหมือน เอา
可速的风暴，也和危险拥抱，脚踏惊涛。Get up, get up，别怕，就完蛋嘞。
ก็คือถ่ายเข้าไปในรูน้องแล้วตอนนี้
โคสอัพใกล้ไม่ไหว
ชอบฉากรถไฟ
ชอบ
อลังมากนี่ไงตื่นแล้วว้ายน้องแนนน่ารัก
สีแดงสดใสคนเดียวเลย
ใช่
Come on, 的冒险，十亿人的目标冲向宇宙。哎，顺着考验，面对难关也绝不会低头。Connect the world, we into one，还是就刚 we are 解放，想象疯狂中我带你对抗。哎哎哎。
อ๋อ
因为为了风暴，也为了通道，Future to now。Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。When facing clouds，别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对暴风战斗。Cause we 的风暴，也让世界疯掉，叫大惊叫。Oh get up, get up，别怕。
เสื้อน้องแพทก็คือ ดังเรืองฤทธิ์มาก อืม
สีโดดคนเดียว
เป็นไง เอ็ม วี อะไร
ชอบ ชอบตรงสีรถไฟ
อืม
อืมชุดเชิ้ตแบบองค์ประกอบมันดี ดีที่สุด
ใช่การย้อมภาพด้วย
อืม
แสงคือได้มาก
แค่ชุดมันแบบมันเข้าอ่ะ
อืม
ดีสุดใน
ชอบ
เอ็ม วี ชอบ
อันอื่นมองไม่ชัดอีกแล้ว
อันอื่นมันเป็น feel แบบในถ่ายในสตูดิโอไง
อืม ใช่ใช่ใช่
อืมแต่แต่อันนั้นมันก็ในสตูดิโอเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ถูก แต่ว่าแสงภาพอืมมันสวย
มันแตกต่าง อืม
ชอบชอบนั่นแหละ ก็ยังเป็นซีน The Best อยู่ก็คือซีนของน้องแพท เปิดประตูออกไปแล้วแบบ
อืม
feeling น้องคือดีมาก อืม
แต่ชอบชุดหลิวยี่มาก พูดถูกไหม
หลิวอึง ใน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 รถไฟ
ชอบชุดที่สุดที่สุด ไหน ไหนไหนไหน
<laughs> ในรถไฟใช่ไหม
ใช่
อืม
ชอบที่สุด อืมอาจจะเป็นเพราะ center เขาก็เลยไม่ตาม character
ใช่
ของใครของมัน
อืม
อืม
น้องนายก็คือแต่งยังไงก็มองโพน่ารักไปหมดงง
อืมแต่ตอนที่อะไรใส่ชุดแล้วแบบ บริการเขาอะ
สูตรสิ
สุด
ชื่อสูตรก็ได้
สู้เหรอมันเป็นแบบเหมือน feel แบบกระเป๋า
ไม่รู้ว่าอันนั้นอะเป็นอะไรแต่ว่านั่นแหละชื่อสูตร
แจ็คเก็ต แต่หล่อนะ
ใช่โลก
มีความหล่อด้วยไม่ใช่น่ารักอย่างเดียว
ใช่ อืม แต่ด้วยความที่เพลงเนี่ยเสียงสูง มาก ฟังรอบแรกคือแบบสงสารน้อง
ไหนลองร้องให้ฟังไง
<laughs> ไม่ได้แม่ไม่มีใครฟัง ปาพาไปดู performance ก่อน เนี่ยมาในชุดกาลาสี
Yeah. Uh. Switching, switching，将我围绕的眼睛。My view, I feel，撕开周围的陷阱。
แต่ว่าเวอร์ชันนี้ไม่มีพี่ลิกกี้
你别给你我们的 page，哎，really 给你无数的对视，眼中
พี่ลิกกี้ รักษาตัว
ไปหาหมอแล้วเหรอ
希望，
ใช่รักษาตัว
团结的力量。别看的眼睛旁的沙，狂风的中心究竟是谁的精彩上之歌？
นี่ก็อะไรเราชิลที่สุด
怎样的风雨照不灭心中炽热。I say come on more, let's get it. Cause we the 风暴，yeah we the 通道，Future to now。Oh get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。When facing clouds，别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对，破釜沉舟。Cause we the 风暴，也和危险拥抱，脚踏惊涛。Oh get up, get up，别怕。 Wait up, yeah,
ท่า ยืนดี
wait up, yeah, wait up, call me. 啊，挑战那岁月的派对，认输哈，我们还不太会。手牵手，风雨中开派对，云中漫步就是 my way。心我个掌声我手里，哎，兄弟我 never feel lonely，哎，携手来动闻着游记，哎哎哎哎。 Yeah，看那倾盆的下，狂风的中心究竟是谁消失在跳着舞？怎样的障碍挡不住前方的路？I think come on more, let's get it. Cause we the 风暴，yeah we the 通道，Future to now。Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。When facing clouds，别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对，破釜沉舟。Cause we the 风暴，也和危险拥抱，脚踏惊涛。Get up, get up，别怕，就完蛋了。
Break down ขาดพี่นิกกี้
Come on，新的冒险是一人的目标，冲向宇宙。哎，顺着考验，面对难关也绝不会低头。Connect the world, we into one，还是就刚，we are one，身前风空中我带你看。哎哎哎，因为为了风暴，也为了通道，Future to now。 Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。When facing clouds，别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对，破釜沉舟。Cause we the 风暴，也让世界疯掉，脚踏惊涛。
สู้
Oh get up, get up，别怕。
นี่น้องนายเป็นที่ให้พี่นิกกี้ด้วย น่ารัก เสียดายที่ไม่มีพี่นิกกี้เพลงเนี้ย
นี่คือไปรักษาตัวที่ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่
นี่เพลงอื่นๆก็ไม่มีเลย
เหมือน เอ็ม วีถ่ายไว้แล้ว
จนกว่าจะหาย
แต่ว่าอีที่ถ่าย เอ็ม วี แยกๆอะไรถ่ายพวกแยกๆแบบเนี้ยจะไม่มีพี่นิกกี้
อ๋อ
อืม นั่นแหละเสียงสูงมาก
ใครร้องเสียงสูงอะร้องเสียงโลกเด็ก
ใช่มีพี่ป๋อกับน้องนาย
อืม
แต่จริงๆก็ร้องสูงทุกคนนะแบบเสียงหลบเสียงสูงคือแบบเพลงนี้แบบ หูคือแบบสูงมากอ้าวเสียงไม่ได้ <laughs> นั่นแหละอืม
แต่ว่าแอบเสียดายที่ให้มิกกี้มิมิมิกกี้เฉย
ลิกกี้
มิก้า
อ๋อ อ๋อมิกะเออ
เอาสองคนมารวมกัน
มิ
มิก้าแต่งตัวอย่างนี้อ่ะคือมันแบบชิลเกินไปเข้าใจปะ
อืม ก็นึกไม่ออกนะถ้าให้มิกาแต่งชุดแบบเหมือนคนอื่นอ่ะ
คือมันแอบไม่แบบไม่ balance กับคนอื่น คือแบบ
อ่ามัน character ไง
คือมันไม่เด่น มันมันแบบทำให้มีการดู drop ลงอ่ะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันความเห็นส่วนตัวมันมันน้อยเกินไปอ่ะใช่ไหม
อ่า
อืมแค่แบบเสื้อกล้ามเองอ่ะ
อืม มันเบาไปนิด
เออมันเบา อืม อันนี้ต้องดูในโทรศัพท์มัน ถึงจะแบบ
อืมจุใจ
Switching switching 将我围绕的眼睛 My view I view 撕开周围的
แต่แต่อันเนี้ยมีพี่มิกกี้ เพราะว่าเป็นตอนไทยเอไทย
眼中是希望坚持的力量。夜空的眼睛的下，狂风的中心中尽是谁的精彩像切歌。怎样的风雨照不灭心中炽热。I say come on more, let's get it。 Cause we the 风暴，yeah we the 通道，future to now。Get up, get up，
พี่มิกกี้คือเปียกอีกแล้ว
เหมือนโดนน้องแกล้ง
อืม
别怕，别怕，我们
ไปเลยนาย
面对
<laughs>
Get up, get up，别怕。
ชวนน้อง ขยับมาอีกได้ บอกน้องนะขยับมาอีก โอ้ย
โอ้ย
น้ำหยดใส่หน้าน้อง
น้ำหยดลงหิน
หินก็ยังเหมือนหิน
หินก็ต้องเหมือนหินนี่จ้ะ
ก็ถูกแล้ว ไม่เป็นไร
彼此在身后，也要一起面对我方向走。可是你的风暴，也会为谁拥抱，脚踏进到。Get up, get up，别怕，就完蛋了。
เจ็บจิ้ว
เนี่ยมันจะแลนอีกอะ
เอาชน เอาเอาอืม
新的冒险是一人的目标，冲向宇宙。新的考验，面对难关也绝不低头。还是要刚，不要去放，向前方碰着我带你的看。
ฮัช
因为了风暴，因为了通道
ไปเล่นน้ำกันแหละ
Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑，When facing cloud。别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对我不前走。可是为了风暴，也让世界
โอ้ยเจ็บจิ้ว เกินไปแล้วสองคนนี้อะสองรอบแล้วนะ
Get up, get up，别怕。
ดูดิ นางยิ่งโดนเลย
สนุก เอ้า น่ารักน่ารักค่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบ relax relax เลยอ่ะ <laughs> พาน้องมาเล่นน้ำอ่ะ
อืมเล่นน้ำจริง <laughs> นิกกี้ก็คือน่าสงสารนะ
โอ้ยแต่เอ็นดูอ่ะเห็นพี่นิกเก่งก็คือเอ็นดู
จริงเขาเรียบร้อยมา
เอ็นดูทุก ทุกกริยาบถ
ก น่าโดนแกล้งอ่ะเอาจริง
จริง
เป็นพี่พี่แกล้งแล้ว
ๆมันเคี้ยวมาก
เป็นคนที่แบบ น่าโดนแกล้งอ่ะ
อืม ต้องแบบแย่นิดนึงอ่ะ
อืมใช่
แบบอยู่นิ่งๆเห็นนิ่งๆแล้วแบบ
อืม
มันเคี้ยว มันเป็นเพลงที่ต่อจาก The Storm เมื่อกี้นี้ ที่เขาลงจากรถไฟเห็นไหมแล้วมันจะเป็นป้าย Wonderland
อ๋อ มองไม่ได้เห็นไม่เห็น
นี่ไง
ไม่ได้มอง มองแต่คน
อ่า นั่นแหละมันเป็นป้าย
ที่
Wonderland
ที่มีแบบ to be continue ใช่ไหม
Yep ก็คือเพลงนี้
อืม
อืม
อยู่ในอัลบั้มเดียวกันเหรอ
ไปค่ะ ใช่ แต่เพลงนี้ไม่มี เอ็ม วี
不追不累，绝对命运不会排队。
ชอบน้องเดียวทำผมทรงนี้มาก
不醉不归，干掉几杯椰子水。听妈妈还是在沙滩的一个人在超市排队，军人的未来都在水。陶醉在
ไอโม
ว่าไป
一杯一杯到一些会的我了就别管，一瞬间全部
ดีเด้ อ
สีฟ้าฟ้าฟ้าทองฟ้า
击退。这把酸汤还输在不累，还放手还让我借他靠一回。假装在生没时间理会。
อ๋อพี่
哦哦，就算被再碎，手机被包围，好像热衷于
อืม
เสื้อขอบ
收藏我们消失的眼泪，
แล้วเสื้อข้างในแบบ
比珍珠珍贵。
รัก
可旁边的 D J 还在一旁噼啪作响。How come you look so tired? Welcome to my Wonderland party.
อืมเพลงนี้ถูกจริตพี่มากกว่าเยอะเลย
อืม
Welcome to my Wonderland party. No lie, no dumb baby. Don't pretend somebody. Play that lucky music.
โอ้ย ผมอะไรนะผมยาวไวมาก
Welcome to my Wonderland party.
ใช่
ชื่ออะไรนะ
หลินโม
ไม่ใช่
เอาใคร
ที่เล่นดนตรี
เจหยวน
ด้วย เออ
醉夜不归，星星还怕没人陪。睫毛酸痛还说着不累，海风说还想我借他靠一回。
ชอบเอ เคเพลงนี้มาก
假装他乡没时间理会。哦哦，就算被踩碎，还要小着被包围，好像热衷于收藏
นี่แซดบอยข้างหลัง
我们消除的眼泪，
ไหน
比珍珠珍贵。
เจยวน
跟我扮演着 D J，还在一旁噼啪作响。How come you look so
ชอบเสียง
อุ้ย
เอ เคมาก
tired? To my Wonderland party.
ภาษาอังกฤษ
อย่า
Go follow my way. Welcome to my Wonderland party. No lie, no dumb baby. Don't pretend somebody. Play that lucky music.
นายเรียกน่ารักได้ ไหม
Welcome to my Wonderland party. 说完却不睡，怪这月色
อ๋อ ไม่อยากเล่นมุกเธอ
我是不会
เผิงโย
乖乖成为梦的傀儡。
แต่คู่จิ้นเพลง
看谁不愧对熬夜
นี่จริตการเดินของน้องนี้
让我们把心血
อ่าไทยบอลชุดแดง
泪，看超队，baby。Go follow my way.
ปาร์ ตี้นะ
Welcome to my Wonderland party. No lie, no down, baby. Don't pretend somebody. Play that lucky music. Welcome to my Wonderland party.
โอ้
No lie, no down, baby. Don't pretend somebody. Play that lucky music.
ชอบ เพลง
Welcome to my Wonderland
เจียหยวน
เออจริง
party.
สวยดี
อืม
Come on, come on, come on.
ลืมลืม
Welcome to my Wonderland party.
โอ้ยเด็กม่วงบังหน้าเพื่อน เดี๋ยวแขนบังหน้าเพื่อนหมดละ
นี่ มันคือท่าโพสประจำตัว
อืม หล่อทุกเพลงต้องโพสอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ หลินโมไม่เคยโพสเหมือนเดิม
เนาะ แล้วคนอื่นเขาจะแบบเอ้ยยืนโพสแบบเท่ๆอันนี้
เท่ๆอืม หลินโม่ไง ชอบชอบความที่น้องนายแบบไม่ว่าจะจบท่าไหนก็แล้วแต่จะเว้นที่ไว้ให้ลิกกี้
อืม
รักความมิตรภาพนี้
มีช่องไฟหน่อย
ใช่ ชอบแต่ว่านั่นแหละในอัลบั้มนี้คือชอบเพลงนี้ที่สุดเหมือนกัน เพราะมันฟังง่าย
เขาน่าจะเอาเพลงเนี้ยมาเป็นแบบเพลงหลักเออเพลงไทเทิล
ไตเติล อืม ใช
ไม่รู้
่
คนจีนเขาอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเป็น นั่นแหละแต่ว่าชอบเพลงเนี้ย
อืมเพลงนี้ดูทันสมัยมากกว่าเพลง
อืม
ก่อนอันนี้
เป็นแบบแนวแบบ ปาร์ตี้อ่ะแบบสนุกสนุก อืม
อืมแต่ทันสมัยจริงชุด ชุดก็ดี <laughs> เออชุดก็ดีกว่า
<laughs> อ่าใช่
ดีกว่าทุกคนเลยนะ
อืม
อันนั้นให้มิกะมาใส่เสื้อกล้ามมันบ่ได้
มันน้อยไป
เออแต่เนี้ยคือชุดมิกะคือเลิศได้มาก
อืม
ชอบเสื้อข้างในมากแล้วก็มีเกงแบบกระดุม
เซ็กซี่
เซ็กซี่
เมกันบอย
เออ เออ
<laughs> เออเออ
อืม
แต่ว่าอีเพลงเนี้ยทำให้แบบโดนคิวก็คือ เอ เค เป็นท่อนที่ เอ เค ร้องอะ
ภาษาอังกฤษ
แล้วเสียงเสียง เอ เค คือ เอ เค ปกติ เอ เค จะเป็นเป็นแรปไง
English
แต่ว่าเพลงนี้
เออ
เอ เค คือร้องด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบ
โอ้ยเวลาเอาจริงมากเวลาพวกแรปเปอร์มาร้องเพลงอ่ะ
ดี
เออมันดีจริง
อืมเนื้อเสียงเขาแบบ โอ้ my god
เอกลักษณ์
ใช่ ปามีอีกอันนึงให้ดู
เพลงเดิมเหรอ
ใช่แต่ว่าเป็นแบบแบบอนุแนวตั้ง พร้อมพร้อมเล่นสงกรานต์แล้ว
อืม
นี่ค่ะทีมเอกกี้
ใครถือ
ทีมงาน
อ๋อ
不爱排队，不醉不归，干掉几杯椰子水。听妈妈还说在沙滩就一个月的潮湿，海龟经常都会懒得再睡。嗯耶，陶醉在一杯一杯到一些回灯光的酒杯，快一瞬间全部击退。这把酸汤还输在不累，还放手还剩我借他靠
ไม่ชอบเพลงเหลือบ
อืม
一回。这盏在生命世界里会哦，哦，就算被再碎。手机被包围，好像我就有收藏我们流出的眼泪，比将就见鬼。可旁边的 D J
อื มดี
还在一旁旁作响。
ชอบชอบเอฟเฟก ต์ที่ทำให้น้อง
How come you look so tired? Welcome to my Wonderland party.
Welcome to Thailand
ๆไม่เอาอย่างไทย
Come follow my way. Welcome to my Wonderland party. No lie, no dumb baby. Don't pretend somebody. Play that lucky music. Welcome to my Wonderland party.
อืม
不醉不累，还是
ขยันทำมากเลยจริงๆกราฟิก
崩溃，细心耳畔没人陪。肩膀酸痛还说着不累，海风说还想我借他靠一会，就像他乡没时间理会。哦哦，就像被踩碎，海浪笑着被包围，好像热衷于收藏
ชอบเอเคเสียง Oh my god อืม
我们相处的眼泪，比珍珠珍贵。跟我扮演着 D J，还在一旁噼啪作响。How come you look so
มาเราเรา
เออชอบตอน
tired?
ใช
Welcome to my Wonderland party.
่
Go follow my way.
เอ็นดู
Welcome to my Wonderland party. No lie, no dumb baby. Don't pretend somebody.
พี่ผอมลง
Play that lucky music. Welcome to my Wonderland party. 说完却不睡，怪这月色
ชอบการเซ็ตผมของน้องหลิว
太美。我是不会乖乖成为梦的傀儡，看谁不愧对熬夜
ชอบ ทุกอย่างที่เป็นเสียง
ฝีมือมาละ
冠军称谓。让我们把心血泪，看超级超队，baby。
ทำไมทีมงานไม่พาเต้นมา
ทีมงานบอกว่าเอาเนี่ย เดินให้ถูกก่อน
No lie, no down, baby. Don't pretend somebody. Play that lucky music. Welcome to my Wonderland party.
Welcome to my Wonderland Party.
No lie, no down, baby. Don't pretend somebody. Play that lucky music. Welcome to my Wonderland party. Come on, come on, come on. Welcome to my Wonderland party.
เอนโดอืมอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ relax เลยอะ
อืม
โคตรน่ารักอันเนี้ยชอบ
ชอบเอฟเฟกต์
แต่ชอบนั่นแหละเพลงเนี้ยคือชอบท่อน เอ เค
จริงเสียงแบบ
อืม
แหบๆหน่อยปะ
ใช่แล้วแบบสำเนียงของ เอ เค ก็คือดีมาก
ดีจริงมาร้องเลยร้องด้วยแรปด้วย
อืม เออ ใช่ค่ะก็จบไปแล้วกับสามเพลงของน้อง Into One
อืม
อืม
มีเพลงอะไรบ้าง
มีเพลง Into the Fire The Storm Center เนี่ย Wonderland Party อืม
The Storm Wonderland Party เดี๋ยว
ฝากฟังเพลงน้องๆด้วยนะคะสามเพลงนี้ฝากปันวิวด้วยก็ดี
อืม
อืม
มันก็คลิปต่างๆที่ไม่ใช่ เอ็ม วี
ใช่ฝากติดตามด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังหรือว่า Lucky Undo Weekly หรือใกล้ๆนี้จะมี Reality ใหม่ของน้องมาด้วย
อืมซึ่งช่องเราก็จะ
อืม รอดู
เอ
ค่ะ สามารถซื้อเพลงน้องได้ที่แอป คิว คิว ด้วยนะ
แล้วแบบอย่างแอปธรรมดาเนี่ยนะ Spotify Joox
มีมี มีใน Apple Music
Apple Music
แล้วก็ Spotify ก็มี จูก็น่าจะมี
อืม
ฝากซื้อด้วยค่ะ
แล้วก็ฝาก
เสียงแหบเลยทีเดียว
ฝากช่องเราด้วยนะคะเนียนนะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้พวกเราก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย